สวัสดีค่ะทุกค
มันเอียงบ่นะฉันว่ามันเอียง
น
เออแม่
เอียงปะ
มันมันเอียงเพราะว่า มันติดปุ่มอ่าปุ่มปิดอ่ะเพราะเอาเลยเอาของเครื่องหนึ่งหมด
อ๋อ วันนี้นะคะเราอยู่ที่โรงเรียนเพื่อมาทำ
ภูเวียงวิทยาคมค่ะ
ผมไม้คิตตี้
เออ
เรามาทำงานวิชา
ดนตรี
วิชาครูซิ่งค่ะ
เขาไม่ให้เรายังไงอยู่ แล้วจะอยู่ตั้งไหน
เอออันนี้อันนี้ผัดอะไรกัน
ยังไง
เอา
มุมมุมมีมี
ทาง
อุ้ยตาขึ้นไปไกลๆ
แบบคนนั่งหน้าแล้วก็นั่งคนตรงนี้
นั่งเทิงหัน
เออคุณว่าเอง
เออเอาเลย
เอา
เท่
ก็จะนั่งหน้าเหรอ
ให้ ไม่ฉันลองก็ได้
ไม่ก็นั่งหน้าเธอเตียงโอเคสุดแล้ว
โอ้ย
ต้องต้องยับยับยับนี้มาอีก
เธอยับถอยนี่ไปอีก
อืมพอกล่องกล่อง
เออใช่
มันหนาบาน
มันหน้าใหญ่
เธอไปหนาบาน หน้าใหญ่อะเธอ
อู้ตายของแท้
เออ
โอเค
เออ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 
เอาพูดแบบนั้นก็
สู่กับมันดึงซอยส้มกูแน่นอน มัดผมดีป่าวะ
นั่งโฟกัส
เดียวแล้วมองกระจก สะท้อนแสงจันทร์วันเพ็ญ โดดเดี่ยวกับความเหงาอยู่กับเงาที่พูดไม่เป็น ต้องเพลงเดิมๆที่เรารู้จักแต่ไม่รู้ความหมายของมัน ถ้าฉันจะหลับตาลงสักครั้งแล้วพบกับเธอผู้เป็นนิรันดร์ หากความรักเกิดในความฝันเราสมคิดโดยไม่รู้จักกัน
เอาเพลงอย่างว่า ไม่พิรมพร
อ่ะ
อัน
เยอะแยะเลย
เก็บเอาไว้ก่อน <laughs> ก็มาลาก่อน
เขาต้องฮาโอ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 
เออแม่ไม่ต้องฟังกัน
ฮาโอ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 
มันต้องโทรกันสองรอบ
ฮา เขาลองเริ่มอะไรเนี่ยเขาลองได้แต่ทำหก
โอ้โห
เปิดมา เปิดมากับพังเราอ่ะ
เอาไม่ไม่ไม่ อันนี้ก็คานไปเรื่อยๆใช่ไหม
พาไปเรื่อย
ผู้สาวขาเลาะ
โอ้มัน
ซ่อมมึงอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ
ถ้าหากว่าเธอ
นั้นเลิกกันกับ
นั้นเลิกกันกับเขา
สองสามสี่โทรกัน ด้วย
ผมกูคือผ่านแปลงแซงยังสิวะ
กู
เพลงใหม่เนาะเพลงใหม่เหรอเออ
กูรันเลยกู
มันก็ได้นะ
ระเบิดเวลา
โอ้
บ่มีผู้ใดเตรียมหอดอีหลี
ระเบิดเวลา
พระราชัยสอนนี่ยัง เฮ้ยหมูหลังไหนบ่วะอัน อันอันนั้นไหม
เดี๋ยวหาเพลงนี้กูปวดเจ้าแล้วกูถามหา
สมองเบลอ
เอามาใส่ซอน
เธอบอกว่าเลิก
จากความใจ
ในวันนี้บ่มีเอ้ยอันนี้ยังสูงคัก
กัน โอ้ โห
เออครูเตย
เอ้ย
เอ้ยอันนั้นไง
เพลงยังไงอยู่เนี่ย
อันนั้นอีหล่า
ฉันยังรักเธอ
อยู่บ่ได้เด้
เอออยู่บ่ได้
โอ้
อยู่ได้บ่
เอาน้องสั่นเนาะ
อยากได้ฟังเพลงนี้
รักมาก
กลับมาก่อน
ก่อนได้บ่หูบ่นอ ลมหายใจของอาย
หายใจของอาย
คือเจ้า โอ้ยกูเจ็บคอ
เอาจริงๆนะเพลงเนี่ยคือแบบสูงกับสูงตีต่ำก็คือแบบลงมาเลยอะ
ลมหายใจ
เออลมหายใจหัวใจสิตาย
เสียงสูงมันพูดเลยกันเลย
ไข่เน่า
จะใครเอาเลย
โอ้มินเลยนะ
หักห่าง
จากความใจ
อันนั้นเนี้ย
ได้แล้วพี่
วันนี้บอก
หน้าไม่เนี้ย
ใช่นะไม่
ไม่น้องนางเอิงเอยสิมีใจให้อายแน่บ่นอ
นี่ได้ไหม
เอาเพลงอย่างวะ
ถ้าอายหน้าขาวออร่าขอได้บ่
เพลงสตริงกูคิดบอกเนาะสัว
กูก็คือกัน
น้องกูอยากอยู่ขอให้โลก
ตายแล้ว
ช่วงนี้ระวัง
ใบนี้นะ
กูลองมาเป็น
ของกามิกาเซ่เนาะ ต้องของกามิกาเซ่ จะเก็บเป็นที่ระลึกไว้นึกถึงเธอจะเก็บไว้แบบเพ้อๆว่าเคยถูกเธอรักแล้วหักอกเอาก็เลยเหงาชีดชีดแบบมันเหงาชีดชีดหัวใจทั้งวัน
ไว้นะ พอมันเงา <laughs> อย่างวะ
โอ้แม่งโคตรเก่าอ่ะกูนี่
ฟาสเตอร์กูรอผู้อย่างนี้เด้อ
โคตรเฒ่า
มึงก็ลองได้
กูเคยฟังไหม เอาไหม
คอเริ่มแห้งแล้ว ฟังมันต้องมีคอลอยแบบลงรักเธอลงไป
ทำไมเธอต้องยิ้มทุกทีที่เดินสวนกัน ทำไมเธอต้องหวานทุกคำที่เอ่ยวาจาโปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้โอ้โอ้
เยอะมากนะได้เยอะได้เยอะ
มันก็มามวนเนาะโอ้โหโอ้โหวะ
เอาไงกันดีล่ะกับหัวใจเอาไงกันดีล่ะกับความรักเออทำในใจมันก็คิดนะ
ก็ดีแล้ว อันนี้บ่เอาหรอ
มา
ฟ้าดำเต็มตรงตรงตรง
อยู่เพียบนี่
เดี๋ยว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 
เอออย่าไม่ชิดอย่าไม่ชิด
อย่าอย่ามัน
ตูดมา
ตูดไอ้เนี่ยมา
ตูดคืออะไรงงนะ
เธอไม่รู้จักคำว่าตูดเหรอทำไมเธอบ้านนอกจัง
อยู่อยู่ อยู่บ้านไม่เคยเว้า
แล้วเนื้อเพลงสลับอะ วิ่ง
ทำให้เธอต้องยิ้มทุกทีที่เดินสวนกัน ทำให้เธอต้องหวานทุกคำที่เอ่ยวาจา ทำให้เธอต้องซึ้งเวลาที่ฉันมองตาฉันจะบ้า อยู่แล้ว อยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนั้นขอวอนหยุดและรับได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้
โอ้เอาไว้เอาไว้
โอ้ย
มันเป็นมันก็เป็นเสียงแบบ
มันเหียนมึงลองตั้งสายไหมก็ได้นะ
สายตั้งแล้วแต่มันสูงไงเขาจะบอกมันบ่มีหกเหลี่ยมมันหันอะไรมันเปลี่ยนสายแล้วมันไม่ได้ปรับไว้
หกเจ็ด
โอ้คนที่รู้จักวิธีการดีดกีตาร์แล้วกูจะรู้เรื่อง
ยับเข้ามาอีกมันว่าเห็นกีตาร์แบบมันสิมันก็ต่อ
เออฉันก็คือบ่อยมันนั่งกลาง
เอาบ่เอาบ่
กลางบ่นั่งกลางบ่
บ่ นี่แหละ จังซี่ก็ได้ได้คุณเห็นกีตาร์พร้อม
หน้ากู อ้าว
อย่าไว้เห็นกีตาร์
อ้าวเฮ้ย
นี่เห็นสายว่าสายมันโผล่อยู่เห็นไหม
ช่วงนี้มันวัน
เราก็จะได้ยินเสียงของกีตาร์อยู่
อืม
อันนี้มันยังคาอยู่แล้วเนี่ย
อืมกระทายอยู่
อะไรกันครับเนี่ย
เอาเล่นเริ่ม
คนสวย อันแต่คลิปลง TikTok
จะได้อยากวิวเลือดเนี่ยจำนั่นบอก
ลงอ่ะเออ เออส่งมา
ไปเก็บทองอย่างนั้นเนี่ย แต่ปล่อยรันเลยในลงเฟซ
เออลงหลดคนสวย
อยากเอาอยากเอาตอนเธอแรปนั่นลง
เออ เอาไปตาใจวาง เออเดี๋ยวเดี๋ยวฉันแชร์ต่อแล้วลงเฟซเลย เอาลงยูทูบ
เอาไป เอาอะไรบ่ ให้เราไป
ถ่ายเลยอ้าวเฮ้ยกดแล้ว
ก็ฟัง อย่างวะ
พยายามจะหมดปัญญา ได้เวลาก้มหน้ารับกัน ยื้อเท่าไรก็ยิ่งทำให้เธอนั้น ลำบากใจ เพราะชีวิตครั้งหนึ่งที่ได้รักเธอ ก็คุ้มเกินพอ
ของค่ะ
เพื่อน